มันเป็นผู้หญิงแล้ว
เอยโยสวัสดีครับ อยู่กับผมสตีฟทีวี channel นะครับ ไปตัดไปที่ intro
ใครจะไม่เล่นก็ เล่นแบบนี้นะ
มาตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนแล้วก็น้องนะครับ MG Gamer กับ
.tv
สตรีมเกมเอ้ยสตรีม channel นะครับ
ทีม .tv Gamer
อาจจะฟ้าเธอ
มาเล่นกันเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งมันเข้าไม่ได้เลย
ไม่ใช่เข้าแล้ว
สตรีม
ตอนนี้กูโคตรแหลกเลย
สตรีม channel ครับ เป็นไงบ้างที่มาลงคลิปกับผมนะครับ
โอ้รู้สึกเฮี้ยมากเลย
เงียบนะครับ
แล้วพอเข้าไปจะรู้สึกว่ามีตัวใหม่เข้ามาข้างบนดูดิ
ดูแล้วนะพอตอนนี้ยังไม่ได้ทำคลิปเลย เพราะตอนนี้แหลกมากผมเลยยังไม่ได้ทำคลิป
ค้างค้างค้างเขาเรียกว่าค้าง
หรือเรียกง่ายว่าอาการเหลือ
แหลกแหลกเลยหายแหลก
ก็ขอ ตัดคลิปนะครับ
หายแหลก
ก็ระวังรอสตรีม channel นะครับ ก็ รอแป๊บหนึ่ง
รอแจมอยู่เว้ย
ไปหาอะไรทำกันดีกว่าครับ ตัดคลิปไปก่อนแป๊บหนึ่ง
โคตรแย่เลย
มา ตอนนี้สตรีม channel ก็ lag โคตรเลย แถบตัวเองเนี่ย มา sit up ก่อน1 2 1 2 1 2 1 2
เอาแล้วทำไมมันไม่ได้วะ จินโคตรรำคาญเลย
1 2 1ก็เหยียบแถบให้พังไปดิ ไม่ต้องเหยียบแบบนั้นนะเอาวางไว้ตรงพื้นแล้วเอาส้นเท้านะเหยียบรับรอง น่าจะแตกลุกดิ พร้อมที่จะแถบพังยัง เดินแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ แล้วเท้าตัวเองเหยียบอ่ะ
จบยัง
เอาได้แล้วเหรอ อ๋อ ยัง
ถ้าได้เล่นนี่
Sit up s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 it up เอาเร็วอยากเล่นแล้วหนึ่งนาที
โอ้การเหยียบของที่เองบอกนี่ได้ผลไหม
ฮะ
แม่งหายแหลกเลย เหยียบทีนี่เป็นอำนาจเลย
Go lucky and half you อะไรเนี่ย
ใกล้เริ่มแล้ว
30 วิเร็ว30 วิ เร็ว30 วิตรงนี้มีใครไหมไม่มี จะได้แย่งไปเอากล่องกลางเลย
ทำไมดาวน์โหลดไม่ได้
เร็ว30 วิยัง30 วิ
จีนทำไมมันดาวน์โหลดไม่ได้
อ้าว 30 วิละ ฮะ ลบใช่ไหม
ไปเพื่อนลบมัน เฮ้ยเพื่อน
สตาร์ทเกมยังบะ
ยังเลยอาจจะ
บอกว่ามึงยังไม่สตาร์ทเกมอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป
ไป ไอ้เหี้ยบัก
เอา
โอ้โหแหลกคนแหลกคนแหลกผมจะเห็นคนแหลกได้ เดอะแฟตเดอะแฟตไว้เดอะแฟต ผม
แต่ว่าเองไม่ต้องทำคลิปแล้วงานนี้
ทำไมมันไปไม่ได้วะ
ตินตายตาย
CCU no pen ออกได้แล้วเว้ย ไหนกล่อง กล่องกากมาก กล่องนี้กากมาก
อุ้ยอุ้ยเหล็ก
อุ้ยเอาไปก่อนเอาไปก่อน
อุ้ย
โอเค
ไม่มีคนตีเองเลยวะ
กล่องนี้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  แครอทแครอทเอาไปก่อนแค่นี้ กล่อง โอ้ยขวานขวานขวานเอาหมวกมาก็ยัง ไปแล้วเด้อไปแล้ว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 ไหนอะ
ไฟเลยไฟพวกนั้นเลย น่า
แหลกจะตาย
ใครตาย
ยังไม่มีใครตายเว้ย
ตีแม่งเลย
ด้วยเลยมันแหลก
มึงไปไหนวะ
ไม่ไปไหน
อุ้ย แม่งโดนตี ตีแม่งเลยตีแม่ง เหมือนแม่งลื่นกว่าพวกเราไง <laughs> วางกันไปดิน ตอนนี้พวกเราเสียเปรียบอุ้ยเติมทูไหมนะ
โอ้ โอเรทาราชิกาโบ โอวิ่งแล้วโอเรทาราชิกาโบ
มันใช่ มันได้เติมทูป่ะ
โอ โอเรเจ้าได้กันที่กบ
ตายตาย
ไหนวะไหนวะ
นาน
มันมาแล้ว
อุ้ย
เวรกรรมตามสนองเออเวรกรรมตามสนอง
โคตรโหดอ่ะ มันได้เติมทูไหมอ่ะ
ชายาเหลี่ยงไม่ได้ยินไง
ก็ดู YouTube อยู่เนี่ย
ตินมันเติมถูใช่ไหม
มันไม่ได้เติมตัวมันเติม เฮ้ยเล่นฟ้าเล่นด่านอื่นดีกว่าหรือ
โหแม่งมีขวดแม่งเติมถูมากดูชุดแม่งโคตรเท่ว่ะ
ไม่มันตายแล้วก็เข้าเซิร์ฟใหม่ไงแล้วมันมีของใหม่มาด้วย มันไม่งั้นมันก็ว้ามาจากที่อื่น ว้ามาจากที่อื่น
ไม่แน่ก็เป็นเจ้าของเซิร์ฟเลยยา
วันนี้น้องเอาชื่อ เวียนหัว ลาลา วันนี้น้องเอาชื่อ เวียนหัว ลาลา
ขอเล่นหน่อยได้ไหม
ไม่
เดี๋ยวเพื่อนขอเล่นสักครั้ง
เย่มาแล้ว โอเคมาเล่นดะไอตรงนี้โคตรชอบเลยตรงระเบิดนะไม่เอาละไม่เอาละ คราวนี้จะเป็นหนีแต้มเร็ว45คนเล่น โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่ เอาดีเดกรีน
ไม่ได้
ติดเป็นของ VP โอ้
ย VIP เราว่าเองตายแล้ว
ไปชาร์จแบตเลย ตื้อดื้อดื้อ
โอ้ยทำไมมันลบไม่ได้
นี่ไงวาร์ปกลับมาตรงนี้ ตื้อ ชายาเรียกไม่ได้ยินไง
ชา
หูหนวกนะ
โอ้ยแต่ย่าจะเรียกไปทำอะไรอ่ะ
อาชีขยืบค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 ืบ ว้าวไม่มีใครอยู่เลย มันไปไหนกันหมดวะ
นั่นไง
มันแสลง
ถ้าตีได้นี่ดีเลยนะ
เป็นผีเป็นผี
เป็นผีบางบล็อกไม่ได้ตีไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวฟัน
อู้ใต้ล่างมันเหมือนมีอะไรด้วย
เฮ้ยนั่นตุ๊ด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  ให้เข้าโอ้ยโอ้โห
ไฟไม่ไหม้
เฮ้ย
นั่นใช่ยอดมนุษย์หรือเปล่า
นี่เรามาดูเราอะโอ้มีคนอยู่ตรงนี้ด้วยมีไฟเนี่ย ลองดูว่า ลงไปลึกมากอ่ะ
สุดแล้ว
โอเคตื้อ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 
ผีมันจะมองไม่เห็นกันเนี่ย
มองไม่เห็นอ่ะ ข้าจะขึ้นสวรรค์แล้วนะ ขึ้นสวรรค์ สวรรค์สวรรค์สวรรค์
เออ
เอาไปมันขึ้นได้แค่นี้
อู้ผู้เรียนผู้เรียน นี่เป็นทีมกันใช่ไหมเนี่ย เราก็บิน
ฟ้า ลมฝนพาลุนสู่กัน
เอ้าทำไม อันนั้นน่ะ
ขอขี่แป๊บนึง
ไปเปิด